แนวทางการปฏิบัติราชการเกี่ยวกับการออกใบอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคาร วิเคราะห์คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ สี่สี่สี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในการบริหารงานของเจ้าพนักงานท้องถิ่น การพิจารณาออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารต้องปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามกฎหมายกฎหรือข้อบังคับที่มีผลบังคับใช้ในขณะพิจารณาแม้ผู้ขออนุญาตจะยื่นคำขอก่อนที่กฎฉบับใหม่จะมีผลใช้บังคับหากยังไม่มีการอนุมัติการพิจารณายังคงต้องอิงกับกฎที่บังคับใช้ล่าสุดกรณีคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ สี่ร้อยสี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นบรรทัดฐานสำคัญที่ชี้แนวทางและหลักกฎหมายเกี่ยวกับการออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารโดยเฉพาะในกรณีที่มีการออกกฎกระทรวงใหม่ระหว่างการพิจารณาคำขอ ประเด็นปัญหาทางกฎหมาย ประแรกสิทธิของผู้ยื่นคำขออนุญาตก่อสร้างอาคารถือว่าเป็นสิทธิที่สมบูรณ์แล้วหรือไม่ก่อนที่เจ้าพนักงานจะมีคำสั่งอนุญาต ประการที่สองเจ้าพนักงานท้องถิ่นจะต้องใช้กฎหมายกฎหรือข้อบังคับฉบับใดเป็นหลัก ในการพิจารณาหากมีการออกกฎเกณฑ์ใหม่ระหว่างกระบวนการพิจารณา ประการสุดท้ายการบังคับใช้กฎหมาย ในลักษณะนี้ถือเป็นการใช้กฎหมายย้อนหลังหรือไม่ หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้า กฎกระทรวงกำหนดบริเวณห้ามก่อสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สาม ข้อเท็จจริงโดยสรุป ผู้ฟ้องคดียื่นคำขออนุญาตก่อสร้างห้างสรรพสินค้าเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมาในระหว่างที่คำขอยังอยู่ระหว่างพิจารณาได้มีการประกาศกฎกระทรวงใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กำหนดพื้นที่บริเวณห้ามก่อสร้างอาคารบางประเภทซึ่งรวมถึงพื้นที่ที่ผู้ฟ้องคดีตั้งใจจะก่อสร้างด้วยเจ้าพนักงานท้องถิ่น จึงมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ก่อสร้างผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์แต่ถูกยกอุทธรณ์จึงนำคดีขึ้นสู่ศาล แนววินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุด ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า ข้อหนึ่งสิทธิในการก่อสร้างอาคารจะเกิดขึ้นต่อเมื่อได้รับใบอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นแล้วเท่านั้นการยื่นคำขอถือเป็นเพียงการใช้สิทธิตามกฎหมายเพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาทางปกครองยังไม่ถือว่ามีสิทธิก่อสร้างโดยสมบูรณ์ ข้อสองการพิจารณาอนุญาตต้องเป็นไปตามกฎหมายกฎหรือข้อบังคับที่ใช้บังคับอยู่ณขณะพิจารณา ดังนั้นเมื่อกฎกระทรวงฉบับใหม่มีผลบังคับใช้ระหว่างการพิจารณาคำขอการพิจารณาต้องยึดถือกฎฉบับใหม่ ข้อสาม กรณีดังกล่าวไม่ใช่การใช้กฎหมายย้อนหลังเพราะเป็นการใช้กฎหมายที่มีผลบังคับขณะพิจารณาคำขอไม่ใช่กรณีย้อนกลับไปใช้กับการกระทำในอดีตการพิจารณาออกใบอนุญาตจึงต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร ข้อ สี่ ผู้ฟ้องคดีไม่มีสิทธิ์ได้รับใบอนุญาตตามที่ร้องขอเพราะการก่อสร้างอาคารประเภทค้าปลีกค้าส่งที่มีพื้นที่ตั้งแต่ สามร้อย ตารางเมตร ขึ้นไปเป็นการต้องห้ามตามกฎกระทรวงฉบับใหม่ บทวิเคราะห์ คำพิพากษาฉบับนี้เน้นย้ำการใช้หลักกฎหมายที่สำคัญ สาม ประการ คือ ประการแรกหลักสิทธิที่เกิดจากคำสั่งทางปกครอง Administrative เอ ซี ที คำสั่งทางปกครองที่ให้สิทธิ์ต้องเกิดจากการพิจารณาและมีคำสั่งอย่างชัดแจ้งโดยเจ้าหน้าที่ผู้ยื่นคำขอมีเพียงสิทธิ์ที่จะได้รับการพิจารณาเท่านั้นไม่ใช่สิทธิที่สมบูรณ์ ประการที่สองหลักกฎหมายที่ใช้บังคับในขณะพิจารณา Current Law Principle แม้ผู้ขอจะยื่นคำขอในช่วงที่กฎเก่ายังใช้บังคับแต่หากยังไม่มีคำสั่งอนุญาตเมื่อมีการออกกฎใหม่ ที่มีเนื้อหาขัดหรือแตกต่างกัน ต้องใช้กฎฉบับหลัง ซึ่งเป็นปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เกี่ยวกับการควบคุมอาคารเพื่อประโยชน์สาธารณะ ข้อ สาม หลักการไม่ใช้กฎหมายย้อนหลังในคดีปกครองศาลชี้ว่าการนำกฎหมายมาใช้ไม่ถือเป็นการใช้กฎหมายย้อนหลัง เพราะคำสั่งทางปกครองยังไม่สิ้นสุด ในขณะที่กฎหมายนั้นมีผลบังคับ ข้อสังเกตเพิ่มเติม คำพิพากษานี้ตอกย้ำบทบาทของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นว่า ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังโดยยึดถือกฎหมายที่บังคับใช้ณขณะนั้น การคุ้มครองสิทธิของผู้ยื่นคำขอมีขอบเขตจำกัดเพียงแค่ สิทธิที่คาดหวัง legitimate expectation ซึ่งสามารถถูกจำกัดได้โดยกฎหมายที่มีผลบังคับใช้ในปัจจุบัน ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย หน่วยงานที่รับผิดชอบควรมีการกำหนดหลักเกณฑ์ หรือแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนสำหรับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในการรับคำขอและการเปลี่ยนแปลงกฎหมายหรือ กฎในระหว่างการพิจารณาเพื่อป้องกันปัญหาความล่าช้าและการตีความที่คลาดเคลื่อน บทส่งท้าย คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ สี่สี่สี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นแนวทางสำคัญในการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการพิจารณาคำขออนุญาตก่อสร้างอาคารโดยเน้นย้ำว่าการใช้กฎหมาย ต้องเป็นไปตามกฎหมายที่ใช้บังคับขณะพิจารณาแม้สิทธิคาดหวังของผู้ยื่นคำขอจะมีอยู่แต่ไม่สามารถขัดต่อประโยชน์สาธารณะที่กฎหมายใหม่นั้น ต้องการคุ้มครอง